สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะจะพามาดูนะคะว่าหลังจากที่นัทฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย เรามีภูมิต้านทานโควิดมากน้อยแค่ไหน
ของผมฉีด sinovac ครับ
ลุ้นไหม
<laughs> ลุ้นครับ
ค่าภูมิต้านทานที่น้อยที่สุดในบรรดา 5 คนที่นัดไปตรวจนะคะ อยู่ที่ 29 ค่ะ คนคนนั้นก็คือ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พอบอกว่าจะมาตรวจภูมิวัคซีนโควิดเนี่ยทุกคนก็คืออยากตรวจมาก ไม่ว่าจะเป็นเคสของ
น้องแนนค่ะ
คือเราสองคนจะคล้ายกันตรงที่ว่าฉีดจอห์นสันเหมือนกันแต่อยากรู้ว่าต่างเพศต่างวัยเนี่ยภูมิจะ
ฉีดตัวเดียวกัน มันจะได้ไหมหรือยังไง
แล้วก็พี่เจิ้นค่ะ
ของผมฉีด sinovac ครับ
ลุ้นไหม
<laughs> ลุ้นครับ
พี่เจิ้นก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉีด sinovac ไปอ่ะจะมีภูมิเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะไม่แน่นะ ถ้าพี่เจิ้นเยอะสุดคือทุกคนกรี๊ดนะ
ก็ตลก
แล้วเราล่ะ
ไม่ กีสุดคือวิ
หรือจะไม่ได้ฉีดเลย ไม่เคยฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียว
แต่วีก็คือรอดโควิดตลอด
รอตลอดห้อย
อาจจะเป็นแต้วสอง
ห้อยหลงแม่เต้า
หลังจากที่เราหาข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเลยอ่ะบางคนอาจจะมีภูมิมากกว่าคนที่ฉีดด้วยซ้ำ
อยู่ด้วย
เพราะว่าเลือดหรือโครงสร้างเนี่ยมีภูมิต้านทาน
มันเป็น mutant เป็นมนุษย์กลายพันธุ์
แต่ถ้ามึงภูมิเยอะสุดอะตลกนะ
อุ้ย
จริงๆการตรวจคือที่โรงพยาบาลไหนก็ได้เนี่ยหรือว่าคลินิกก็จะมีการรับตรวจเช็คภูมิต้านทานของวัคซีนโควิดด้วยเนาะน้องก้าวค่ะ คนสุดท้ายของคลิปนี้เป็นเคสพิเศษเลยก็คือเป็นคนที่
เป็นคนที่เคยเป็นมาแล้วผ่านการติดเชื้อโควิดมาแล้วแล้วมาดูว่าจะมีภูมิจริงหรือเปล่า
เด็ก
เคยอ่านข้อมูลมานะคะเขาบอกว่าคนที่เคยเป็นโควิดแล้วเนี่ยจะมีภูมิต้านทานในการป้องกันโรคโควิดอะสูงมาก
ใช่ก็มีภูมิแหละแต่อาจจะไม่ได้อยู่นานเท่าวัคซีน6 เดือนอะไรอย่างนี้
มาลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะมีภูมิเยอะสุด
เยอะสุดๆแข่งกันเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนตรวจกัน วิธีการเข้ารับการตรวจนะคะง่ายมากค่ะแค่ยื่นบัตรประชาชนนะคะแล้วก็กรอกเบอร์เซ็นชื่อแล้วเขาเรียกชื่อซึ่งการตรวจเช็คภูมิต้านทานโควิดนะคะก็จริงๆมีหลายโรงพยาบาลรับแม้กระทั่งคลินิกเนี่ยก็สามารถรับตรวจได้รอผลนานไหมคะ เร็วมากค่ะ ระหว่างรอเขาเรียกเรามาสัมกันนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
พี่เจิ้นตอนฉีด sinovac เป็นไงมั่งฉีดล็อตแรกๆเลยเนาะ
โอ้แรกๆเลยครับเพราะพี่เป็นคนในพื้นที่สมุทรสาครนะครับไม่มีอาการอะไรนะที่เขาบอกกันก็ปกติดีอะครับ
ทั้งเข็ม1เข็ม2
ใช่ใช่ใช่ก็คืออาจจะมีง่วงนอนบ้างอะแต่ไม่รู้
ตอนนี้ง่วงไหม
ตอนนี้ง่วง
โอเคยังมีผลอยู่ <laughs> แล้วยังกลัวไหมหลังฉีดไปแล้ว
เอาจริงเขากลัวเพราะว่าแบบเราอ่านข่าวอ่านอะไรอย่างนี้มามันภูมิมันขึ้นมาน้อยมากอะที่ได้ยินมาครับแล้วก็ล่าสุดก็คนฉีดเข็มสองไปแล้วแล้วก็ติดกันเต็มเลย
<laughs> งั้นวันนี้เราจะได้รู้ว่าอ่ะฉีดไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับ
มีตัวเลขมายืนยัน
ใช่ใช่ใช่
วีทำไมไม่ฉีดวัคซีนเลย
เพราะว่าหนูอะรอวัคซีนดีๆที่ไม่ได้มาก่อนที่ไม่ได้มาล็อตแรก
พูดอย่างนี้อย่าจนหน่อยเลย เดี๋ยวฉันหน่อยแล้วนะ
ไม่ใช่คือหนูรู้สึกว่ายังไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงขนาดนั้นหนูก็ยังไม่จำเป็นต้องฉีดหนูก็รอวัคซีนที่มันที่ฉีดแล้วมันไม่กลัว
ที่ เราไว้ใจ
ที่เราไว้ใจที่เราสามารถเลือกได้
แล้วจองไปเท่าไหร่นะ
จองไปแล้ว 2,000 ตอนนี้เลื่อนไปเรื่อยๆไม่รู้จะฉีดตอนไหน
หล่อนจะได้ฉีดไหมหล่อนว่า
ได้ฉีดสิได้ฉีดอยู่แล้ว
หรือว่าวีต้องบินไปฉีดที่วัคซีนแบบพี่จี้แล้วไม่กลับเลย
ลุ้นกับผลตรวจวันนี้ไหม
คือวันนี้ก็ลุ้นมากถ้าตัวเองมีภูมิสูงสุดในคนตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะก็คือโอเครู้แล้วว่าจะโดนรัฐบาลเอาตัวไปทำอะไร โดนแน่ 100%
เล่าให้ฟังนิดนึงมันเป็นไงมั่ง
ก็ไม่เป็นไรเลยอยู่โรงพยาบาล7 วัน
เขาให้ทำอะไรมั่ง
ไม่ให้ทำอะไรเลยให้วัดไข้ตอนเช้ากลางวันเย็นไม่มีกินยาด้วย
แล้วให้ไปโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
แล้ว ก็เขากลัวเราถ้าอยู่ที่บ้านเราจะไปแพร่ให้คนอื่นก็เลยให้มาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็
แต่การไปโรงพยาบาลก็ไม่มียารักษา
คือใช่เขาให้ยาเฉพาะคนป่วยหนักแต่หนูไม่ได้ป่วยหนักไงแบบไม่มีอาการเลย
คือการเป็นโควิดมันจะมีแบบคนที่ป่วยหนักกับไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าหมอก็มี check up ทุกวัน video call กับหมอมีท้องเสียบ้างแบบวันแรกเลยไม่ได้กลิ่นฉีดน้ำหอมก็ไม่ได้กลิ่น
ตอนนี้ได้กลิ่นไหมพี่ฉีดน้ำหอม
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลิ่นเลยอาจยังไม่หาย
แล้วหลังเป็นมันมีอาการอะไรมั่ง
ไม่มีอะไรเลยก็เลยลองมาเช็คดูหนูเคยตรวจไปแล้วรอบนึงตอนนั้นก็มีเยอะเพราะว่าพอออกจากโรงพยาบาลนะ50 วันเขาจะนัดให้มาตรวจเลย
ตอนนั้นหนูมีภูมิเท่าไหร่
ประมาณ200กว่านิด
อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ตรงของคนเคยเป็นนะคะจากตามข่าวมันก็จะมีเคสที่แบบถ้าลงปอดก็คืออันตรายเลยแต่ถ้าไม่ลงปอดก็เหมือนแค่ไม่ได้กลิ่น
เหมือนเป็นหวัด
ส่วนตัวนั้นนะคะก็คือฉีด Johnson & Johnson ไปเนาะอย่างที่คนทราบว่านัทบินไปฉีดถึงที่อเมริกาวันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าถ้าภูมิต้านทานมันไม่เยอะหรือว่ามันน้อยมากก็จะขำเหมือนกันนะ
ตลกเลยอ่ะ
เพื่ออะไรคลิปนี้นะคะตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์ละกันแชร์ข้อมูลกันเพราะนัทเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าการฉีดตัวนี้ไปเป็นไงตัวนี้ไปเป็นไงแต่ต้องบอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่านั้นเลยต้องเอาแนนมาด้วยเพื่อเทียบให้เห็นเลยว่าต่อให้ฉีดวัคซีนชนิดเดียวกันอะผลออกมาอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ หลังจากนี้ก็จะเป็นการพาไปดูขั้นตอนนะคะว่าการตรวจเช็คภูมิต้านทานโควิดเนี่ยการตรวจเป็นยังไงแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะตรวจต่างจากการตรวจหาโควิดนะ คนแรกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่นันไวมาก
เป็นไงมั่ง
ยังไม่เป็นไรเลยสบายดี
เจ็บไหม ไม่รุนหน้า
พี่นัทมันมีอย่างอื่นที่เจ็บกว่าการเจาะเลือดเราทำมาทางหน้าจะกลัวจะเห็นอีกหรอ
คือ โอเค ตานัดแล้วนะคะ เจาะเลยค่ะเจาะหนูเลยค่ะขั้นตอนปกติเลยนะคะก็คือจะวัดไข้วัดความดันก่อนเสร็จแล้วนะคะเร็วมากเอาเลือดออกไปจิ๊ดหนึ่งทาดานี่คือเลือดของเรานะคะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะแล้วก็รอผลอีก45นาทีถึงชั่วโมงครึ่งแล้วเรามาลุ้นกันว่านัทแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะมีภูมิต้านทานโควิดมากน้อยแค่ไหนค่าตรวจนะคะจะอยู่ที่คนละ 1,090 บาทนะคะแต่จริงๆเมื่อกี้ถามพี่พยาบาลเขาบอกว่าในแง่ของความเป็นจริงอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้เพราะว่า1ค่อนข้างราคาสูง2คือ ตรวจทำไม
ไม่รู้ตัวไปทำไม
ใช่ ทุกคนคะผลออกมาแล้วค่ะแปลกมาก เดี๋ยวนะจะขอไล่ไปจากคนที่มีภูมิน้อยสุดไปสู่คนที่มีภูมิมากสุดตอนนี้นะยังงงกับผลที่ออกมาอยู่แล้วนะก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นกับคนดูไปพร้อมๆกันก่อนนะคะหลังจากที่ได้คุยกับพี่พยาบาลแล้วก็คุณหมอแล้วนะคะค่าผลการตรวจนะคะจะแสดงเป็นแบบนี้ negative และ positive โดยที่ค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ 0.8 ค่ะถ้าเรามีค่าที่น้อยกว่า 0.8 จะอยู่ที่ negative นั่นเองและค่าที่มากกว่า 0.8 ก็จะไปฝั่ง positive แต่ในการวัดตัวเลขนี้นะคะจะอยู่ที่ 0.8 ถึง 250 มากกว่าหรือเท่ากับหมายความว่าต่อให้เรามีภูมิมากกว่า 250 เนี่ยในผลตรวจของเราจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่า 250 ที่มากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองมาลุ้นกันว่าใครได้ภูมิน้อยที่สุดอยากให้ทุกคนลองคอมเมนต์ก่อนนะคะว่าจะเป็นเคสของคนที่เคยเป็นโควิดมาแล้วฉีด sinovac 2 เข็มฉีด johnson & johnson ในเพศชายฉีด johnson & johnson ในเพศหญิงหรือคนที่ไม่เคยฉีดเลยอย่างวิค่าภูมิต้านทานที่น้อยที่สุดในบรรดา5คนที่นัดไปตรวจนะคะอยู่ที่29ค่ะคนคนนั้นก็คือ น้องก้าวค่ะซึ่งอยู่ในเคสที่เคยเป็นโควิดมาแล้วนะคะจากตอนแรกที่หมอคุยอ่ะหมอบอกว่าจริงๆคนที่เคยเป็นโควิดมาแล้วเนี่ยก็จะมีค่าภูมิต้านทานที่สูงมากแต่น้องก้าวก็ออกมา29หมอเลยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าผ่านจากการเป็นโควิดมาแบบนานมากแล้วนะคะเพราะน้องก้าวเป็นโควิดไปเป็นปีแล้วภูมิต้านทานก็จะลดน้อยลงอันดับต่อมาอยู่ที่ 37.10 และคนคนนั้นก็คือ นั่นเอง <laughs> นางไปฉีด Johnson & Johnson ถึงอเมริกานะนาได้ค่าภูมิต้านทานวัคซีนอยู่ที่ 37.10 เดี๋ยวจะมาอธิบายทีนึงนะคะว่าค่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมีการป้องกันยังไงมากน้อยจากโควิดเนาะอันดับต่อมาทุกคนคิดว่าควรจะเป็นใครกับค่าตัวเลขอยู่ที่ 51.10 คนที่ได้เลขนี้ก็คือ พี่เจิ้นค่ะ ซึ่งพี่เจิ้นนะคะก็เป็นเคสที่ฉีด sinovac 2 เข็มแล้ว ตอนแรกอะนะเข้าใจมาตลอดเลยว่าค่าภูมิต้านทานของจอห์นสันจะต้องดีกว่า sinovac ใช่ปะอันนี้คือช็อกมาก sinovac มันได้เยอะกูได้เลยว่าแต่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างรวมกันนะคะ คนต่อมาที่ได้อันดับ 2 ค่าตัวเลขอยู่ที่ 90.20 ซึ่งตอนนี้นะคะเหลือแค่ 2 คนค่ะ น้องแนนกับน้องวิ ซึ่งแนนเป็นคนที่ฉีดจอห์นสัน วิเป็นคนที่ยังไม่เคยฉีดอะไรเลย ทุกคนคิดว่ามันควรจะเป็นใคร เฉลย คนที่เป็นเจ้าของเลข 91.20 คือ น้องแนน หลังจากที่แนนฉีดจอห์นสันไปนะคะ ก็ได้ค่าภูมิต้านทานถึง 91.20 คือสูงมาก แต่วิทูลนะคะ ผู้ที่ไม่เคยฉีดอะไรเลย มีค่าภูมิต้านทานสูงถึง มากกว่า 250 โอ้ my god จากที่คุยกับคุณหมอนะคะ ต่อให้เราเนี่ยฉีดวัคซีนชนิดเดียวกัน วันเวลาเดียวกันเลยอย่างนัดกับแนนเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าค่าตัวเลขในการต้านโควิดจะเท่ากัน เพราะต่างด้วยเรื่องของเพศ การนอน การกิน หรือสภาวะแวดล้อมในการใช้ชีวิตก็ทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยต่างกัน และรวมถึงหลักๆ ร่างกายของแต่ละคนจะมีเอฟเฟกต์ต่อวัคซีนนั้นๆเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ และแม้กระทั่ง sinovac ที่บางคนบอกว่าฉีดแล้วไม่ได้ภูมิเลย แต่อย่างพี่เจิ้นเนี่ยเป็นกรณีที่ร่างกายตอบสนองกับ sinovac ได้ดี ก็เลยมีภูมิเยอะกว่า ในขณะที่นั้นเนี่ยฉีดจอห์นสัน ซึ่งตามสถิติเนี่ยการฉีดจอห์นสันเนี่ยอาจจะต้องดีกว่า sinovac ซึ่งร่างกายนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบรับจอห์นสันได้มากเท่ากับร่างกายน้องแนน ก็เลยค่าตัวเลขน้อยมาก แต่สิ่งที่นัทตกใจมากคือวิทูลเป็น mutant หลังจากที่เราหาข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเลยอ่ะบางคนอาจจะมีภูมิมากกว่าคนที่ฉีดด้วยซ้ำ
อยู่ด้วยเป็น mutant เป็นมนุษย์กลายพันธุ์
แต่ถ้ามึงภูมิเยอะสุดอะตลกนะแต่ถ้ามึงภูมิเยอะสุดอะตลกนะเคยดูหนังซอมบี้หรือหนังแบบเชื้อโรคแพร่ระบาดป่ะว่ามันจะมีคนคนหนึ่งที่แบบในร่างกายมันเป็นภูมิป้องกันอะหรือจะเป็นวิ
อุ้ย อุ้ย
รัฐบาลติดต่อมาได้เลยนะคะ ประเทศไหนก็ได้ค่ะ พร้อมส่งตัวน้องวีไปเพื่อช่วยกู้โลกคือนั้นงงมาก แต่หลังจากที่คุยกับหมอเนี่ยหมอบอกว่าบางคนก็จะมีภูมิต้านทานโควิดอะสูงมากโดยที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนด้วยซ้ำซึ่งหรือว่าช้างเผือกอยู่นี่ละ
ไม่พี่นัทไม่เอาแล้วถ้ารัฐบาลมาจับตัวหนูไปทำไงเนี่ย
มันตายเพื่อชาติเพื่อมนุษย์โลกนี่เรื่องใหญ่นะถ้ามึงเป็น
ไม่ได้จับเพราะว่าหนูไปวิจัยโควิดนะ
เรื่องใหญ่นะถ้ามึงเพราะอะไร
จับเพราะว่าอะไรวะ คนถังรัฐบาล
หรอ หล่อนคือฮีโร่เลยนะนายกก็ทำไม่ได้นะ
หนูแค่มีภูมิคุ้มกันเยอะเฉยๆหนูไม่ได้เป็นฮีโร่อะไรเลยค่ะ
ถ้าเซลล์เลือดหล่อนคือ
แต่หมอแต่พยาบาลบอกว่าถ้าภูมิคุ้มกันผลออกมาว่าภูมิคุ้มกันมากกว่า250อะสามารถไปบริจาคเลือดเพื่อทำพลาสมาบริจาคให้คนที่เป็นโรคโควิดได้
ใช่ไหมหล่อนคือฮีโร่ของโลกนี้
หนูไม่สามารถบริจาคเลือดหนูให้คนทั้งโลกได้ค่ะตายค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ จากที่พี่พยาบาลแล้วก็พี่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่าตัวเลขไม่ได้สำคัญเลย เพราะแค่เรามีค่าภูมิต้านทานที่เป็น positive มากกว่า 0.8 ขึ้นไปถึง 250 เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่มี 30 จะด้อยกว่าคนที่มี 250 เพราะตรงนี้เป็นแค่ค่าตัวเลข ซึ่งทุกคนยังมีโอกาสติดโควิด ทุกคนยังมีโอกาสป่วยจากโควิดได้ แม้ว่าจะมีภูมิต้านทานแล้วก็ตาม เพราะเราไม่รู้เลยค่ะว่าเชื้อโควิดที่เราเจอเนี่ยจะเป็นตัวที่มันแรงขนาดไหน สมมติว่าน้องวิมีภูมิต้านทานเยอะมากแต่ดันไปเจอเชื้อตัวที่มันแรงมากเนี่ยน้องวิก็เป็นได้ แต่ถ้าสมมตินั้นมีภูมิต้านทานแค่ 30 แต่นั้นไปดันไปเจอเชื้อจางๆและนั่นก็ไม่เป็น และรวมถึงสภาวะของร่างกายในตอนนั้นๆด้วยว่าร่างกายเราพร้อมหรือว่าแข็งแรงแค่ไหน พี่หมอพี่พยาบาลบอกว่าเราคือกลุ่มมนุษย์กลุ่มแรกที่ได้รับวัคซีนตัวนี้และข้อมูลตรงนี้ไม่สามารถยืนยันอ้างอิงอะไรได้เลย เพราะต้องรอไปเทียบสถิติกับอีกหลาย ๆ ชุดอีกเยอะมากที่มันจะต้องมาเป็นสถิติทั่วโลกว่าตัวเลขนี้คืออะไรตัวเลขนี้คืออะไร หลังฉีดไปแล้วเป็นยังไง เรา อยู่ในกลุ่มทดลอง และเราก็อยู่ในกลุ่มที่กำลังเก็บเกี่ยวสถิติ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่เนาะเพราะว่านัทก็อยากรู้จริงๆว่าแบบการที่นัทฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นยังไง ฉีดแบบเดียวกัน ฉีดคนละยี่ห้อเนี่ยต่างกันยังไง หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว และเคยไปตรวจค่าภูมิต้านทานเนี่ยมาแชร์กันหน่อยว่าคุณฉีดยี่ห้ออะไรไป และได้ภูมิต้านทานเท่าไหร่เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยคือชุดข้อมูลที่จะเป็นสถิติต่อไปให้กับมนุษยชาติรุ่นหน้าหุยฟังดูเรื่องใหญ่อะแต่สุดท้ายนี้นะคะนี่อยากจะบอกว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นเหมือนการซื้อประกันล่วงหน้าไว้ค่ะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ว่าเราจะมีค่าภูมิต้านทานเท่าไหร่ มันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ถึงขั้นเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยหนักคือก็ควรฉีดเอาไว้ แล้วก็หวังว่าจะมีการจัดการในเรื่องของการเข้าถึงระบบวัคซีนให้ทั่วถึงสำหรับประชาชนคนไทยได้เร็วที่สุดยังไงวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ และก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆก็ตาม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ